ปรางกัญญ์ณรัณอวดลุคสวยฉ่ำใส่เสื้อครอปตัวจิ๋วนั่งทานอาหารชิลๆ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่กลายเป็นสาวโสดออร่าความสวยก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณวงขจรไกลหรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าเลดี้ปรางแถมช่วงนี้ยังฮอตมากอีกด้วยมักจะเป็นที่จับตามองอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของหัวใจก็ไม่แปลกใจเพราะตอนนี้เธอสวยแถมดูดีและมีเสน่ห์ดึงดูดไม่ไหวตกหลุมรักหนักมากแฟนคลับแห่จับจิ้นกับหนุ่มคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดแต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าโสดสนิท ล่าสุดสาวปรางก็ได้ออกมาเผยภาพความสวยของตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว แจกรอยยิ้มสดใสแต่เปรี้ยวเข็ดฟันใส่เสื้อครอปตัวจิ๋วอวดเอวบางไปนั่งกินอาหารแบบชิลๆทั้งสวยทั้งน่ารักแถมเซ็กซี่ขนาดนี้หนุ่มๆคงต่อคิวตามจีบเพียบลุคนี้ของสาวปรางคือแบบว่าทำเอาหลายๆคนมองเพลินเลยสวยหวานละมุนออร่าฉ่ำมากชวนสะดุดตาไม่ไหวแล้ว